ขับรถบนท้องถนนก็ต้องระมัดระวังนะครับคุณผู้ชมเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นเรื่องเศร้าที่จังหวัดเชียงใหม่เพราะว่ามีรถเก๋งนะครับขับพุ่งชน3พ่อแม่ลูกที่ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะครับลักษณะของการชนคือชนแล้วก็ลากไปด้วยนะครับหลังจากนั้นผู้เป็นพ่อและแม่เสียชีวิตครับ เนี่ยนะครับเป็นวินาทีที่เกิดเหตุนะฮะ
โอ้ย ชนไปแล้วนะ
ชนจังๆครับแล้วก็ลากมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างถลายไปกับถนนมากกว่า20 เมตรนะครับ คือตอนแรกเนี่ยบาดเจ็บสาหัสทั้ง3คนเลยนะครับและมาทราบในภายหลังคือผู้ที่เป็นพ่อและแม่เสียชีวิตส่วนลูกสาวเนี่ยบาดเจ็บขาหักเท่านั้นนะครับส่วนฝั่งของรถเก๋งครับคนขับเป็นทหารยศ10
ครับ
เอก
อา
ก็บาดเจ็บเล็กน้อยเหมือนกันนะครับเหตุเกิดตอนประมาณ
ครับ
4 ทุ่ม 20 นาทีคืนที่ผ่านมาบริเวณแยกไฟแดงด้านหน้าทางเข้าสนามกีฬา700 ปีที่อำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ สภาพของรถเก๋งก็อย่างที่เห็นนะครับด้านหน้าเสียหายพังยับเยินคนขับคือ10 เอกสถาพรกองโกยครับเป็นสังกัดค่ายทหารแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอแม่ริมที่เชียงใหม่ ส่วนสภาพของมอเตอร์ไซค์นะครับเป็นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างขายน้ำแข็งใสนะครับ
อืม
ก็พังยับเยินเช่นเดียวกัน เบื้องต้นนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ช้างเผือกบอกว่าคนขับเก๋ง เมานะครับ
ครับ
จับเป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยสูงเกินกว่ากฎหมายกำหนดนะครับ
อืม
วันนี้ครับเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาตัวของ10 เอกสถาพรเข้ามามอบตัวกับสภ.ช้างเผือกแล้วนะครับก็มีการสอบปากคำนานเกือบ3 ชั่วโมงโดนไป3ข้อหาด้วยกัน 1 ก็คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและบาดเจ็บ 2 คือเมาแล้วขับเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและบาดเจ็บและข้อหาสุดท้ายคือฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรนะครับ
ครับ
ก็คือฝ่าไฟแดง
อืม
เจ้าตัวเนี่ยก็รับสารภาพก่อนที่คุณตำรวจจะให้ประกันตัวนะครับเพราะว่าเขาเดินทางเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาด้วยตัวเองครับ
ก่อนนะเจ้าขอทางก่อนเจ้า
ครับ
ขอทางก่อนเจ้า
พี่อยาก ขอโทษเขายังไงครับ
อ๋อยังบอกฮื้อสัมภาษณ์เจ้ายังบอกฮื้อยังบอกฮื้อเจ้าขอโทษนะเจ้า
มันเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อคืนนี้
ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรนะคะ
พี่พอจะบอกได้ไหมว่าตอนนั้นวูบหรือว่าเบรกไม่ทันมันไฟแดง
ขอโทษนะคะ
วูบหรือว่าเบรกไม่ทันพี่
เดี๋ยวก่อนค่ะ
พอจะขอโทษเขาได้บ้างไหมครับเหตุการณ์พูดขอโทษนิดนึงไหมพี่
คือเจ้าตัวก็พูดคำว่าขอโทษสั้นๆนะครับก่อนที่ญาติๆจะรีบพาตัวกลับไปโดยที่ไม่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะครับ
ครับ
ทางผู้กำกับสภ.ช้างเผือกบอกว่าตัวของ10 เอกสถาพรเขาสารภาพว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีอาการวูบเกิดขึ้น
อา
คาดว่าน่าจะมาจากการดื่มหนักนะครับแล้วกระแสข่าวที่บอกว่าปริมาณแอลกอฮอล์สูงกว่ากฎหมายกำหนดพุ่งไป400กว่ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ยท่านบอกว่าไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ
ครับ อืม
ตอนนี้ตัวเลขที่แน่ชัดเดี๋ยวรอผลจากทางโรงพยาบาลนครพิงค์อีกทีหนึ่งนะครับส่วนการเยียวยาครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็เดี๋ยวคงต้องติดต่อหาญาติคนอื่นเพราะว่าครอบครัวนี้อยู่กัน3คน
ครับ
คุณพ่อคุณแม่เสียก็เหลือลูกสาวเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น
อืม
ทางคดีก็ต้องส่งฟ้องไปที่ศาลทหารเพราะว่าคนที่ก่อเหตุเป็นทหารนะครับ
ครับ